ซุบผักเม็กครับพี่น้อง ซุบผักเม็ก ป่นปลาเราป่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ มีผักเม็กมีเส้นแล้วก็ตัวนี้ น้ำอิหยังก็ ส้มผักส้มผักลืม ส้มผักครับนี่ป่นปลา ผักเม็กเราครับ เส้น สิปิ้งปลาพี่น้องกินกับ ปลา ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลากินกับซุบผักเม็กนะครับซุบผักเม็กครับ กำลังปิ้งปลาครับ ปลาอีไทยครับ ปลาอีไทย พวกพวกยังมาพี่ งาครับตัวนี้เขาตำงาเรียบร้อยแล้ว ไฟอ่อนๆพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งไฟอ่อนๆครับมันจั่งบ่ไหม้สุกก่อนไหม ไหม้ก่อนสุก คราวเดียวก็สุกปิ้งปลา ป่นลงก่อนพี่น้อง ตีนข้างนี้ออกก่อน ผักเม็กลงพี่น้องผักเม็กลง ปิ้งปลาเราก็กำลังสิสุกครับ อืมมันขนาด เส้นครับเอาเส้นลง สุกแล้วปลาสุกพอดี ซุบผักเม็กครับ หอมลงพี่น้องหอมรวมหอมแดง หอมเปรย์หอมบัว หอมป้อม แล้วก็ปิดท้ายด้วยงาหลายๆพี่น้องจั่งหอม งาเราคั่วใหม่ๆแล้วก็มาตำครับ ซุบผักเม็กครับพี่น้องใส่ป่นปลาข่อ
ใส่ละแม่หมูข่อยมาลง
หือ
แม่หมู
อืมคือพออยู่ ผักเม็กกำลังงาม ชิมมันก่อน
จ้ะ
เติมน้ำปลาน้อยหนึ่งครับ เกลือเหยาะเข้าลงไปจักหน่อยหนึ่ง ผงชูรส
ใส่น้ำพริกจักหน่อยบ่บ่เผ็ด
เพิ่มความเผ็ดลงจักหน่อยหนึ่ง แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง ปิ้งปลาเราก็สุกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องซุบผักเม็ก ใส่เส้นวุ้นเส้นใส่ป่นปลาข่อ ใส่ลงรถได้จั่งแบ่งออก
หึ
ใส่ลงรถจั่งแบ่งออกทีหลังเอา
เดี๋ยวไปหา เส้นกันนะซื่อๆ
ครับเต็มจานครับพูนจานเลยครับ ปลาเราก็สุกแล้วพี่น้อง ซุปผักเม็ก ปิ้งปลา ซุปผักพี่น้อง แล้วมี ปีกหมูนำ ปลาอีไทยครับ อาหารเฮาเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ปิ้งปลา นี่ครับซุปผักเม็กครับใส่เส้น ซุปผัก